สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการเล่น เปิด hihat ง่ายๆนี่แหละนะครับผมแต่สามารถเขาเรียกว่าเป็น ตัวที่จะ พาวงทั้งวงนะครับผมสามารถ ไปด้วยกันได้ หรือเป็นการดึงพลังให้กับบทเพลงนั้นได้ด้วยนะครับผมการตีเปิด hihat ธรรมดานี่แหละนะครับผมแต่ยังไงนะครับผมแต่เราจะไปใช้ในจุดที่อาจจะเป็นหนึ่งก็คือสมมุติว่านะครับผม ลูกจบของแต่ละเพลงนะครับผมลูกจบของแต่ละเพลงที่ บางครั้งบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าตีแล้วทิ้งไปนะครับผมเช่นอยู่ดีๆตีมาก่อน จะจบแล้ว แล้วนักร้องอาจจะพูดหรืออาจจะเอื้อนนะครับผมหรือกีตาร์อาจจะตี โซโล่ fill มานะครับผม แล้วก็ต้องไปเข้านะครับผมจังหวะต่อไปนะครับผมเราอาจจะ เห็นไหมครับตี hi-hat เปิด แล้วทุกคนในวงก็รับพร้อมกัน 4 1 แต่เคสนี้มันจะใช้ได้เฉพาะกรณีที่ ในนะครับผมอาจจะเป็น coda เนาะ coda จบเนี่ยใน coda จบเนี่ยเป็นลงจังหวะที่ 1 พอดีนะลงจังหวะที่ 1 พอดีนะครับผมแต่ถ้า coda จบมีหลายจังหวะเราอาจจะต้องนับ อะไรก็ว่าไปนะครับผมอันนั้นก็เป็นอีกเคสกรณีหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นการตี hi-hat แบบเปิดอย่างนี้นะครับผมมันจะช่วย1ดึงพลังแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณส่งซิกให้กับสมาชิกในวงรู้ว่า ไปแล้วนะไป ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ